สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเก็บเพชรประจำวันมาฝากผู้ชมทุกท่านนะฮะ เทคนิคนั้นก็คือการดองเควสประจำวันนั่นเองนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเควสประจำวันเนี่ยมันสามารถดองได้นะฮะ ดองได้สูงสุดเก้าเควสนะฮะ อ่า นี่ตามนี้เลย พอเราดองได้เก้าเควสแล้วเนี่ย เราก็จะรับเฉพาะเควสที่ได้เพชรเยอะๆนะฮะ ซึ่งก็คือสามเควสนี้นั่นเอง เล่น Ranked Duel สามตา แล้วก็ชนะ Ranked Duel สองตานะฮะ ทำให้เราได้รับเพชรรวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเพชรเลยนะ อ่ะ ซึ่งเควสในเกมนี้เนี่ย เควสประจำวันในเกมนี้เนี่ย มันมีเพียงแค่เก้าเควสเท่านั้นนะ ทำให้เมื่อเรารับเควสประจำวันสามเควสนี้ไปแล้วเนี่ย ในวันถัดไปเนี่ย มันจะส่งสามเควสนี้มาแน่นอนนะฮะ อ่ะ ทำให้เราสามารถได้รับเพชรวันละหนึ่งร้อยสามสิบเพชรได้แน่ๆทุกวันนะฮะ ณ ตอนนี้ แล้วเควสพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเควสที่ทำได้ง่ายด้วยนะ ทำง่ายๆเนี่ยอย่างเล่น Ranked Duel สามตา แล้วก็ชนะ Ranked Duel สองตาเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเล่น rank กันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม มันต้องมีชนะกันบ้างแหละ ทำได้ง่ายๆแล้วได้เพชรเยอะด้วยเนี่ย ดีกว่าการไปกดรับเควสทุกวันนะฮะ แล้วก็ต้องแบบสุ่มเควสมา บางวันอาจจะสุ่มได้เควสที่ทำยากๆ อย่างเช่นเล่น Solo Mode เนี่ยเสียเวลามาก ใช้งานการ์ดเวท หรือใช้งานการ์ดกับดักนี่อันนี้ค่อนข้างก็ค่อนข้างทำค่อนข้างยากนะฮะ อ่ะ เพราะงั้นใช้วิธีนี้ในการดองเควสนี่ก็จะดีกว่านะฮะ ทีนี้ถ้ารวมเควส ถ้ารวมเพชรที่ได้จากการทำเควสต่อวันแล้วเนี่ย ก็จะได้รวมกันทั้งหมดจาก login อีกยี่สิบ Duel Light ห้า เพชร แล้วก็ Daily Quest นี่หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพชรเลยนะฮะ อ่า ใครเป็นสายฟรีนี่ไม่ควรพลาดนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิคการเก็บเพชรประจำวันนะฮะ อ่า ลองเอาไปทำตามดูกันได้นะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ